สวัสดีค่ะพี่น้อง ยามมื้อเว็นกินตำข้าวปุ้น ยามแลงกินหมูกะทะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปขึ้นอัน ย่างขึ้นอันตะพังคลองแล้วปวดเบิดแข้งขานี่
พี่น้อง
นั่งกันยากพี่น้องเอ้ย
บ่เต้นอะนะ
ยายเต้นกับอันนั้นมันบ่ได้คือกันนะ ยายเต้นมันใส่
โอ้ยแม่สิได้ไปเต้นอันนั้นอีเอื้อยอยู่นะ
อีแม่ มื้อนี้นั่นเขาเอาไปสั่นหมากไฮโลแล้วอยู่บ้านหนูนั่น
ไปแต่ว่า
หมากกะสไลเดอร์ก็มาเลย
แม่น เขาก็พักลงมาแล้ว แม่น
หมากสไลเดอร์ก็ลงมาเลย
วันพุธนี่อีแม่
แม่มันสิสามติ
มื้อแลง หนึ่งมื้อแลง สองแลง มื้ออื่น สาม
เออ พอดีขึ้นตี 3 อีแม่
มา
โอ้ย แม่ก็ลำเอง
โดย
เอาอีแม่
โดย
บอกเขาว่าคืนนี้ข้อยบ่อยู่เด้อ ข้อยไปเวียกข้อย
อาจารย์มาไหนเฮ้ย
แต่ในหัวคิดแม่นี่ แม่ก็สิรจนาในคอเลย
โอ้ย ขอโทษขออภัย
มันผ่อนผันก็ได้อยู่
เออ
บ่ได้แม่ก็สิลาไป
เอายังลงมานี่
ให้พ่อลำเดียวโลดแม่เอ้ย
เอายังลงมานี่
กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย ผู้กำลังย่างค่ะ
หม้อโพดลวงๆอยู่
เอาแก๊สที่ปิดนะ ปิดหม้อได้ ปิดหม้อนี่แล้วปิดหม้อนี่
เปิดเบิดสอง เปิดเบิดสองหม้อได้
ผ่อนลงก็ได้ครับ มันบอกนะ
อ่ะ พอน้องอีเนี่ยอ่ะ
ครับมัน
ข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างซ้ายนี่ ตัวหมุนข้างซ้ายนี่ยาย
ผ่อนข้างใดข้างพุ้น
บ่ บ่จักผ่อน บ่จัก
ตัวข้างซ้ายนี่ ข้างทางนู้นนี่นั่น
ผ่อนไปทางใด
มินบิดมาทางพี่ ตัวอย่าง โอเค
บ่วงใส่ โอ้ บ่วง
อาเทนยังขึ้นไปไหว้พระอยู่เทิงพุ้นพี่น้อง ก็ถ่ายกิน แขกไปไทยมากะแนมพูนซิ่งอีก
ไปซื้อน้ำ
น้ำหมีค่ะ
ไปซื้อน้ำแข็ง
ขนมค่ะ
ใครซื้อหมู
คุณอาว มือก็คุณอาวค่ะ
หนูกิน
ใครกิน
หนูกิน
แล้วใส่นมหมูนะเฮ้ย ลงแล้ว
กำลังย่างอยู่
กับปลาหมึกเน่ามึงนี่อ่ะ
เอา น้ำก้อนนู้นเซลออกด้วยค่ะ
เดี๋ยวกูจะเอาอยู่น้ำก้อนนะ เอาเป๊ปซี่มา
โอ้ย หนูเจาะอยู่คุณอาว แต่บ่ได้ทุบแฮง มันก็เลยบ่ได้แตกปานใด
มาเด้อพี่น้อง
เออ เพื่อสิได้กินว่าซั่น
เอาสั่งด้านหลังนี่ใส่อีก
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องอันลงมาอีกอันหนึ่งอยู่เทิง
กินแล้วลืมฮอดสั่ง
เบิ่งช่างอะ ช่างเอ้ย ทางในทางหลังน่ะเด้อ แล้วหรือยัง <laughs> เพิ่นแปลงรถให้ บอกมันเป็นนำอันแนวอันน่ะไฟมัน
เฮ้ย เจ๊ดำ
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งช่างก่อนแป๊บนึง พี่น้อง รถผู้บ่าวน้อยมาแต่เตะบาน สามคันซ้อนกัน
เอาไหม
อุ้ย
ฮะ
ห่วยบ่ลงมาได้จังได๋หนูโทรหาอยู่
ว่าจะบ่มาแล้วลูกก็ละ ไปมากินน้ำลูกร้านซะก่อนเถอะล่ะแม่ก็มากินมากิน
อีแม่เอ้ยคันบ่ลงมาหาบ่จักกันอีแม่เอ้ย
โอ้ยอีแม่ลงมาเองก็บ่ได้สั่งหนึ่งไฟหุ้มเฮ้ยมื้ออื่นนะ
นั่งได้ไหมใส่
แจ้งข่าวสาวเอื้อยรถต้องไปหาสางใหญ่อย่างเดียวว่าซะ
เอาไม่ถูกมั้ยเนี่ยเฮ้ย
ตายโหลดมา
ทุกอะไร
ช้อนค่ะ
บัว
มันเป็นอะไรลูกเพิ่นน่ะ บอกรถเพิ่นมันบ่มีเครื่อง
บรรยากาศชิลมากเลยค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นก็ว่าต้องไปหาสางใหญ่ใช่ไหมเอ้ย
เอาแต่จานมา
เป็นนัก
เป็นนะ
เออมาตัว
อันนั้นบ่ได้
โคม่า
เขาซอยเรือบ่ได้
มันจูนักแห้งบ่
ต้องส่งไปหาทางหมอใหญ่
มากไปมากมาหัวสางหัวพยอม
โคม่าแห้งนะ
มั่งแล้วเอาเข่าขึ้นหมดได้
คือคนป่วยหนักนี่แหละเอาขึ้นเมืองเมืองส่งขึ้นแพง
มามามา
ตักให้หนู เออตักให้หนูก่อน
น้ำไม่มี
เอาเยอะไปเลย
มา
เออละ
เอาบ่ตัวอย่าง
ช่างยอมแล้วช่างแปลงไม่ได้
สั่งบอกว่า กินเบียร์เบียร์บ่แซ่บค่ะ
มาพี่เด้อ
เบียร์พ่องสั่งมากินเนี่ย
เอิ้นมาแล้วเอิ้นมาแล้วเอิ้นมาแล้วจะสิมาหรือบ่นี่
มาแหละ
เออ
มาหาแหละซื้อเบียร์มากินนี่
จ้างกูสิบ่มานะคือลูกอีแม่นี่แหละ
เบียร์ก็ขึ้นราคา
เบียร์คือราคาเป็นตาย้าน
ยังก็ขึ้นเนาะ
เป็นตะนาย
แล้วแหละ
ราคาเจ้าอีแม่ยังมาขึ้นอยู่
นั่นแหละยังอยู่คง
อีแม่เออค่าโตครับ
บ่แม่ยังคงที่อยู่เด้
โอ้ย แนวอื่นขึ้นเบิด
ค่าตัวอีแม่ยังอันสมองละ50 บาทอยู่
เพิ่นลุดลงอีกจัง
อีแม่ว่าปานนั้น
อีแม่นวดให้ปานนั่นก็บ่ได้ค่าโตนะว่าอีแม่
บ่บ่ละอีกอ่ะ
อุ้ยอีพ่อมันขึ้นมาใจร้ายใจดำกับแม่ข่อยแท้
จังว่า
บ่ได้บ่ได้ลูกสิไปเที่ยวเอาค่าโตนี่ซะก่อน อุตส่าห์นวดให้ทั้งเจ็บทั้งปวดนวดให้จนเมื่อยเบิดมือนี่
ตามหา
เอาจะได้บ่ได้เลย
จานมาหน่อย
จาน
มาเห่าเด็กน้อยเด้เขาลงมาแต่ตีบาน
บ่ทันเศร้า
เออยังมาพกมาตัวเองเว้ย
กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
มันเห่าแหละ
ทางนี้นะย่านทางนั้นน่ะจุ่มเด้อพี่น้อง
เสี่ยวมัน มึงเอาหาของบ่
เอา
พอมันยาก มันขึ้นในจะเห่าได้ไหมในโรงเรียนนะ เอากระจุบมาเถอะโลด
อืม มันมารอแหละแท้เลยบ่
มากระเตะโคกเขาเห่าโรงเรียนมาอันนี้
เออบ่
ปู่พกพานเลย
มันสิมารอแหละแท้เลยบ่
มาเราเลย
มา
มันเป็นเสี่ยวได้
มันก็มีหลายเหตุการณ์ไหมเอ้ย
อืม
ทั้งบักทุกว่าจะแม่อันนั้นนะเอามาลวกทอด
บางทีเขาอาจสิ
บ่แล้วตักทอด
มากินกันก็ได้
มาเด้อท่านผู้ชม
ไปแลกเปลี่ยนบรรยากาศบ่เจ๊ดำ
กินหมูกระทะ
อีแม่เขาอาจสิมากินกันคือชุมเฮาน่ะบ่
โดย มันจะมากิน คือเขาสิมากินซุมเฮานี่
อีแม่มากินอยู่เที่ยงหน้าเขาก็ได้อะไรแม่บัดนี้
อืม จานบ่
ก็เป็นเพื่อนเลย
แม่น
เที่ยงหน้าลูกอยู่ภาคหวยเด้ออีแม่
แม่นบ่
โดย
เที่ยงหน้านั่นพอดีแข่งสรุปลงป่อง
บ
เออหน่อย่เอาพักมาทางแม่ทางหลังจ้ะน่ะ
ยังมีอยู่
ปวกขึ้นเบิดละเที่ยงหน้าเพิ่นก็ได้
ขึ้นกับบ่
พอดีแหละ
ฮักดอก
เจ้าเราขึ้นไปปักคลามแล้ว
เจ๊ดำ กำลังโยกพาไปหัวกรึบลง
เออ
บ่แม่นแม่น
เวลาเขาโยมนะ
อันที่ดอกน่ะก็พอทนอยู่อันโตเข้ามากแฟดมันไปหันติ
อย่าดมกล่องบ่
เขามาเอาแป้นไปสี่แผ่นเลย
อาลีอะรอได้มาจนบ่ได้เป็นตะเบิ่งเที่ยงเพิ่นน่ะ
บ่ได้จะให้เนาะ
จักเขาไปเฮ็ดหีไปลงแม่เขา
จังให้ไฟไหม้อีหยัง
จักหนักหนักไปนะ
ถ้าไปเฮ็ดหยังก็ยาย
ไปเฮ็ดหีไปลงแม่เขา
จะละจะลูกเบี้ยเขาก็บ่จัก
มาว่าแม่บอก
ว่าแต่แม่ก็
เนี่ยบัวหาลงแกอันนี้สิ
ประเมินจนมันโหดไปแล้ว
ไม่ได้ประมือเลย
บ่มือเนี่ยนี่
แค่ลูกเห็นนะ
มันหนาวบ่
ขออนุญาตไปกินน้ำทางพุ่น
มันขึ้นหนาว
มันเอามันเข้าหุ่น เอามาแสกแข็งนะ
แค่แน่เอ้ยมาเลย มันสิห้องเพลงเหมือนกันมันได้ยิน
อืม
มันมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันมาเลย ไม่ใช่บ่ไหน
เอาตักขึ้นนะแม่ผม
อ้าวบ่ได้เปิดตาอีกนะ
เจ๊ดำ ดวงให้สร้างเฮ้ยพ่อเขาหล่อให้ลอยเขาสอนซื้อเบียร์ให้เนี่ย
เออเปิดตาอยู่
ไปทำเฮาน่ะ
แน่ว่า เขาปัวบ่ได้คือบ่เห็นมา
มาเด้อเอ้ย ไปแซ่น่ะ อ้าวหายกู
เอาเออ
เออเห็นละ
เอาพักมา
จะได้ลวกกี่ถ้วยตั้งให้ช่างแน่
มันบ่ทันได้สู้
ขันห้าไปกินแล้วบ่
บ่ไม่เห็น
โอ้ย
ว่าเขาปัวบ่ได้คือบ่เขาบ่คือบ่เห็นมาใช่
เลือดตั้งอ่ะ
ประกอบครับ
เออประกอบข่าวว่าวันนี้
อีเมก็ว่าจะตกใจฮะว่าพอบอกแค้นแม่ว่าเรากลัวบ่ได้
เบิ่งกล้องอาก็เบิ่งกล้องนู้นแล้วคนละที่เลยเบิ่งมืดมืด
เออ
นี่นี่ไหนอยู่
บ่อยเอื้อยอาบ่ดำคือหรืออีที่กอบมึงน่ะ
โอ้ยแค่กระดาษใหญ่เลย
ตั้งเอาเอื้อ พักมันอยู่เป็นเฮาเลยเด้อ
ว่าเราก็กลัวบ่ได้มันก็กูมาถ้าเราคิดว่ากูได้
ไว้ข่อยเด้
อีแม่ก็บ่แม่
ก็ คือกันแล้วอีพอโทรว่ามาเด้อยายอยู่บ่คนโชมแม่ก็ว่า คือว่าพอแค้นบ่ แม่ก็คิดว่าจะได้
แล้วพอบอกแค้นแม่สิใส่เต็มที่มาแรง
เออ
แม่บ้านลูกนะเขามาตกคอนได้ไหม
เรื่องพ่อแหละ
อ้าวบ่ไปต้นก้อนแต่เท่นมานี่
มาสไลเดอร์กระโดงอะไร
บ่
ไปตุกดอกเปล่า
บ่ไปบ่อีแม่เอาอีแม่บ่
ไปตุกชวนไปไปเล่นมาต้นค้อนเด้อว่าสัน
เด้อ
นางใหม่นะก็ไปขายเครื่องแล้วกับผัว
ทางข้าวเขามาเต้มาสไลเดอร์เขาก็มาลง
ไม่ใบดอกว่า นางใหม่น่ะไปเลยได้ไปขายเครื่องป้าที่คือมาปวดแต่ว่าดีแท้
ห่วยตัวเอง
เอาอีน้องเอา
งานหน่อย
บ่ยาก บ่ยากเนาะ
มุนเส้นขับเอาลง
บ่มึงเอาไปสั่งน่ะ
กินเองกู
แน่
ว่า
ตักไปช่างในหนู
ว่าเขากินเนื้อเขามาพี่
ใช่เลยค่ะ
ขายผักเบิดเอาผัก
สร้างเอ้ย ป้าเอ้ย
เอาเอาเบิดจับ เอาผัก
มันประกอบแล้วหรือบ่
กำลังประกอบตอนหนูไปนะ
ตกลง
อันตกลงหนูป้าเจ้าหนูอยู่ไสวะ
อีนาง
จะบอกนะแม่ มาตักเอาเลยมันไป
สั่งปอกเอา
อีนางพ่อใหญ่นะ พ่อใหญ่โซลาร์เซลล์
ร้อย ว่าร้อยเราว่าร้อย ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่บ่เราอะ ไอ้กลัว
แล้วบ่ได้ก็ให้ลูกค้ำมันก่อนพ่อเอ้ยก็บ่ไหว
พอมันจะมาถือใจอีนางอันนี้
ทั้งลูกกันนะโอ้ยได้อยู่ยังว่าได้อยู่
ผักเบิดแล้วไอ้นอน ผักเบิดแล้วมาให้แน่
โอ้ยไม่กินแต่ผักเหรอวะ
เอายังหัวหนึ่งนะ
เอาลงเมื่อกี้นี่
เองบ่ได้
เอาหมดแล้วบ่
เอาหมึกลง
น้ำดำแดงนะ
เอาผักลง
ผู้น้ำแดงบ่มีผู้
ไป
ไปหมดแล้วไปเอามา
ของซื้อน้ำขวด
ไปซื้อนะ
สองขวด
เอาขวดหาซิปเอาสี่ขวดละ100นะ
มันเสียเย็น
เรือไม่ขวดหนึ่ง เอาน้ำโคกนะโคกกับ30
เป๊ปซี่เป๊ปซี่30
เออแป๊บซี่
มีแต่แป๊บซี่30นะ
บางอันผักคุดลวงลวงผักวัน
ไม่ฮะแต่เอาลงเห็นน้องจะทำให้ผลได้แม่ค่ะ
แป๊บซี่30หลังขั้นอันขั้นเบอร์เซ็นต์เย็นนะเศร้าหาเอาบ่ได้เศร้าหาก็บ่ได้ได้30อย่างเดียว เพราะว่ามัน
บางอย่างก็
ขึ้นราคา
มาเลย
คือยังว่ายังก็
ขึ้นจะไปตะย่านแม่เอ้ย
ราคายังก็
ปลาหมึกบ่บ่ อันนี้อายุ
บ่ขึ้นจะสร้างอีก
เอาไปเจ้าย่างอาจารย์มา
ทำเนี่ยได้เออแต่ที่
แม่อาจารย์มา
แล้วแต่
เอาเจ้าย่างให้แม่
บ่แม่ย่าเลยเด้อแม่อิ่มแล้ว
หนูเอาบ่ย่างนี่
เอาบ่นั่งน่ะอีนางก็บ่เอามันก็กินแต่ตัวนี้
แต่หมากอะไรไปมาเลยมาเลยพอมาเลยพลอย หมากเลย
เอาวุ้นเส้นมานะท้องเจ๊ดำ
แต่บางหนัก
กินคอกินวุ้นเส้นเฮ้ย กินวุ้นเส้นลงนี่เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ตัวนี้
เอาหมดมีตัวกินดิ
เองมันจะกินเนอะเองสิขาลวกกินเสร็จ
ว่าเราว่ามันเน่าแต่ใช่มันบริเน่า
ในนี่มันเหม็นพอไปลวกลาบ
นี่กำลังเอาลง
เอาลงเฮ้ยนี่
เอาลงแต่ปนกันกับหมูได้
จะลองดู
ผักเนี่ย
นี่มันเน่าเนี่ย
มันมาห่อนที่นางคือตาเฮิงเจ็บเลย
นมก็จะเป็นว่าเหนียว
น่ะ กินรสนะ
ผสมมันก็
มันอยู่วันที่ยังแม่ที่สี่บ่
ที่สี่
ที่เลย
3 วัน
ขึ้นสุดท้ายพอดีแม่น่ะโหด
บ่
วันที่6พอดี
หมดเลยไป
มันไปอีแม่
โอ้ยเราว่าเราสิไป
แล้วทางพอดี
รถจินนา
อีเมลเราเจียงบ่ได้ดอกอีเมลแค่อีเมลไปไปสิได้
บ่ได้คันไปอยู่เขาเจ้านั่น
ร้อน ไข่เขาจอบ่อนมันคัดมันเครื่องเบิดไปเลย แล้วแหละบางทีก็เพิ่นหากให้อาจารย์ไปหมอ
มันอาจจะมาแต่เมื่อวานนี้แม่เราพูดเมื่อวานนี้เนาะ
เออคัน เขาเจ้าอาการบ่หนัก
ครับมันผ่อนไปเขาจะพา
ญาติว่าเจ้าอาจารย์อยากไปเบิ่งหมอหรอกหมอลำกว่าเนาะ
มันใกล้ เขาจะย่อยๆอีพอนะ
ว่าไม่ว่าเราไปแล้วหมอลำค่ะ
เออ
เอามาใส่เลย
ไปผมไปกับแม่อ้วแม่เอี้ยมื้อน่ะ มีแต่ผู้มักพังลำ
มาบอกเขาเจ้าให้มากหมอลำเลือ
เห็นบอกเขาไปเป็นหลดเป็นหลดไป อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยมากินหมูกระทะมากินอิ่มน้ำสำราญลูกเต้าผู้เลี้ยงให้ลูกให้เรื่องหูเรื่องเรื่องเรื่องขึ้นกว่าเก่า
สาธุ
เทื่อหน้าเทื่อในให้มากินอีกเทื่อใหม่ <laughs> ลูกเรื่องขึ้นเด้อ
สมพรปากอีแม่ได้ไหมเด้อ
เงินให้ไหลมาเป็นกองทองไหลมาเป็นแอ
สาธุสาธุ
เงินคำเงินแสนไหลขบะเงินละไหลขาทงแม่ใหญ่ผู้กินกะอิ่มน้ำสำราญอิ่มท้องอิ่มใจ
บอกให้อีเมลอยู่ดีมีแห้ง
เออ
อีแม่
แม่ใหญ่นี่
ถ้าอีแม่ก็เกือบบ่รอดทั้งว่าเป็นหมอนไพ่
แม่นแดดๆถนอนพระแม่
อีเมลย่ามนี่นะมีแต่เขาจะจุดแต่
แม่นแม่นพ
เพราะมันหกลูกก็ยังคิดอยากจูด
ไอ้ท้องก็ไปบ้านแล้วพวกกำลังสินอนเจ็บแสบแล้วเมื่อพวกกำลังสินอนเจ็บแสบลูกโทรมาว่าไผสิฮอดก็ไปบ้านหวยก็เลี้ยวไปเหมาะเผื่อสิแล้วจะเด้อแม่เมื่อเด้อว่าดิอยู่ดีมีแห้งพากัน
เมื่อเมื่อเมื่อแม่เมื่อเมื่อ
ข้าว
อย่าไปละ
อย่ามานะเออ
อาบแล้วเตรียม
อ่ะอีเราจะอันกินแล้วล่ะคือป้าได้ร้อยพักอ่ะ
หัวไปมา
กองตอนน่ะแม่ฮักกันสิปีลงตอนแม่บ่แล้วมาไว้กินอื่นเช้า
หมูยังบ่สุกบ่
ครับคือยังนานแล้ว
ท่านอันนั้นก็พอกินหมดแล้วลูกนั้นมันหนา
ไปส่องดูแม่เขาแล้วนะ
จานมาเอาถ้วย
ห้องก็มาพี่
เอาถ้วยมา
เราบ่กินเบียร์อีก
แล้ว
สุกก่อน
มันสุกแล้ว ได้ผักกาดขาวยัง
ย่างหัวหนึ่ง
กระดาษเอา
ปลาทรงหัว
ซุกเราบ่จักปลาหมึกเองนี่เฮ้ย
เออพระเอาหมักอันนี้ใส่หมักหนัก
มันเองอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปหยำตอนหมักหนัก
อ้าว
นี่ไม่ผ่าน
แซ่บ
มันก็แซ่บแต่ว่า
ค่อยไปร้านหมูกระทะแล้วค่อยนั่งย่างหนักเขาจะแซ่บเหมือนกันเอามานั่งย่างย่างหอม
เขาใส่มันหมูเนี้ยก็เป็นนุ่ม
ไปเราพี่น้องจ้า
เอาใส่ปลาแดกกับเบิด เบิดอันขาหนอนลายหนอน
นั่นก็แม่ลงมือใส่ปลาแดกนะ
แล้วยังสองน็อต
มันครบอยู่บ่หรือว่าน็อตเหลือ
ยังสองน็อตก็แล้ว
เนี่ยบ่ครบอยู่น็อตนะ
แล้วก็ยังบอกอยู่ว่าก็มันเหลือแหละ
เอานะแม่
ก็มันเหลือแหละแล้วเดี๋ยว
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงเมือ
อีเอื้อยเขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะอันนั้นมันนะ
ยังลืมซ้ำ ลืมซื้อมันซ้ำ
ไปถามแล้วก็พิมพ์ไปโลด แต่สองมื้อหน้ามึงลุยโลด
ชาเจีย ชาเจียเนี่ยมันเนี่ย
สุกแล้วบัวมาตักเอามันหมดเลย เอาได้เลย โอ้ย แม่สิตักให้กิน
สร้างมาอยู่ทาง
เออ หมดต้นก้อนไปแล้วบ่เลือกมันนี่นะ ต้นก้อนก็บ่มืดบ่
ต้องไป
ถ้ามีสไลเดอร์นะ ขายของดี พวกขนมนิดหน่อย
งานบักใหญ่ เขาสู้บ่ได้เนาะ ของบ่หลาย มันขายปิ้งย่างไม่ใช่
น้ำอยู่บ้านโพนเฮ้ย ขวดละ 20 บาทน้ำ โพนซื้อหน่อย
มันขายแพงก็บ่ได้ขายที่แพง
เพราะร้อยพอบ่
จริงอ่ะ
ฮะ จริง เก็บละ ครับ
แค่หลังพัก
เอามา เอามาแกงแกง
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
อะไรเขาเด้อ ไปลง
หาน้องหาวนลูกหล่ะ เอาสั่งเอาก็ยังบ่มา กินหมูกระทะนำกันพี่น้องเอ้ย
มุ
ดจอมาแซ่บนำกันเด้อค่ะ
กินหมดสามตัว
ร้อยอะไรมาให้แม่เด้อ
อาหารแลงเฮามื้อนี้นะ เป็นหมูกระทะพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บๆ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณคุณอาที่เลี้ยงนะคะวันนี้ คุณอา คุณอา